สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เสียหมามั้ยงานนี้ พิธาฟาดรัฐบาลประยุทธ์ ปมรัฐบาลทหารพม่า ลั่น เราจะทวงคืนศักดิ์ศรีการต่างประเทศไทยคืน พิธาซัดท่าทีรัฐบาลไทยต่อรัฐบาลทหารพม่า ทำการทูตไทยตกต่ำ ไร้ที่ยืนบนเวทีโลก ลั่น หากก้าวไกลเป็นรัฐบาลจะเปลี่ยนจุดยืนกรณีรัฐบาลทหารพม่านายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สสและหัวหน้าพรรคก้าวไกล เขียนข้อความทางเฟซบุ๊กแสดงความเห็นเรื่องบทบาทการต่างประเทศของไทย ต่อประเด็นการสังหารประชาชน และการรัฐประหารในเมียนมา โดยระบุว่า รัฐบาลไร้จุดยืน ไร้น้ำหนัก ไร้ราคา ในเรื่องเมียนมา หากก้าวไกลเป็นรัฐบาล เราจะทวงคืนศักดิ์ศรีการต่างประเทศไทย วันที่ 21 ตุลาคม 2564 ผมได้ร่วมเวทีแสดงวิสัยทัศน์ด้านการต่างประเทศไทย ในงานเสวนาปรับยุทธศาสตร์เพิ่มพลังประเทศไทยในเวทีโลก ในหัวข้อบทบาทการทูตและการต่างประเทศไทยในปัจจุบัน จัดโดยมูลนิธิสุรินทร์ พิศสุวรรณ สถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ไทย PBS และ Asia News Network ผมได้พูดถึงใจกลางของปัญหาการสูญเสียบทบาทของไทยในเวทีโลกว่าไม่ใช่เพราะนักการทูตไทยไม่มีความสามารถ ไม่ใช่เพราะเราไม่รู้กฎหมาย ไม่ใช่เพราะเราไม่รู้โปรโตคอล แต่เป็นเพราะเราไม่มีผู้นำทางการเมืองที่มีกระดูกสันหลังที่จะสามารถยืดตัวตรงบนหลักการสากลของความถูกต้องบนเวทีโลก หรือสรุปสั้นๆได้ว่าเพราะเราไม่มีจุดยืน เราจึงไม่มีที่ยืนในเวทีโลกโดยวิธีคิดของผู้นำทางการเมืองไทยที่เชื่อว่าเราจะยังมีจุดยืนในเวทีโลก เราต้องประนีประนอมโอนอ่อนผ่อนตามกับทุกคน แต่พอประเทศของเราไม่มีหลักการ คำพูดและการกระทำของไทยจึงไม่มีจุดยืน ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีราคา ตัวอย่างเช่น การแสดงจุดยืนของไทยต่อการที่อาเซียนจะไม่เชิญผู้นำเมียนมาเข้าประชุมผู้นำอาเซียน ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้กล่าวว่าไม่มีปัญหา แต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อน สวนทางกับ 5 ชาติอาเซียนได้แก่ บรูไน สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ที่ยืนยันว่าไม่ต้องการให้ผู้นำเมียนมาเข้าประชุม เนื่องจากฉันทามติ 5 ข้อในการหาทางออกจากวิกฤตความรุนแรงในเมียนมาไม่มีความคืบหน้า ถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลจะทวงคืนศักดิ์ศรีของการต่างประเทศ โดยจะทำการทูตแบบยืนหลังตรงในเวทีโลก โดยสิ่งที่สามารถทำได้ในวันแรก หากพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลคือจะเปลี่ยนท่าทีของไทยต่อเมียนมา กดดันเมียนมาให้ยอมเปิด Humanitarian Corridor ให้องค์กรระหว่างประเทศนำความช่วยเหลือเข้าไปในเมียนมา เพื่อช่วยผู้พลัดถิ่นในประเทศจากสงครามกว่า 700,000 คน โดยไม่ผ่านรัฐบาลเมียนมา สิ่งที่ทำได้ในวันแรกยังรวมไปถึงการยกเลิกกฎหมายที่จำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เช่น ร่างพรบ NGO ต้องไม่มีอีกแล้ว ประเทศไทยที่ไม่แสดงจุดยืนอะไรเลย ตอนที่อาเซียนมีมติไม่เชิญผู้นำทหารเมียนมาเข้าร่วมประชุม เพราะไม่ทำตามฉันทามติ 5 ข้อ ต้องไม่มีอีกแล้ว ประเทศไทยที่ไม่ยอมโหวตในมติ Non-Binding หรือมติที่ไม่ได้มีความผูกพันทางกฎหมายด้วยซ้ำของสมัชชา UN เพื่อป้องกันการไหลเวียนของอาวุธเข้าเมียนมา และต้องไม่มีอีกแล้วครับ ประเทศไทยที่นายกรัฐมนตรีแอบไปพบรัฐมนตรีต่างประเทศที่เพิ่งขึ้นมาจากการรัฐประหารที่สนามบิน เป้าหมายก้าวไกลในภาคใต้ ปักธงคะแนนให้บัญชีรายชื่อ ทั้งที่ไม่ได้รับการเลือกจากภาคใต้เลยแม้แต่คนเดียว ถามว่าเหตุใดแกนนำของพรรคก้าวไกลจึงยังยืนหยัดเดินลงพื้นที่ภาคใต้อย่างไม่เคยเหนื่อยและหน่าย เป็นคำถามที่ไม่เพียงจะมาจากพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น ยังมาจากพรรคพลังประชารัฐและภูมิใจไทยสำหรับเพื่อไทยในการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 62 อาจจะยังมีพันธมิตรที่แนบแน่นอย่างพรรคประชาชาติและบางส่วนในนามของพรรคไทยรักษาชาติแม้ในเดือนกุมภาพันธ์ 62 พรรคไทยรักษาชาติจะถูกยุบกระทันหันกระนั้นฐานเสียงที่แนบชิดอย่างพรรคประชาชาติก็ยังได้รับความไว้วางใจจากคนในพื้นที่ยังไม่แปรเปลี่ยนความสนใจของพรรคเพื่อไทยจึงอาจมีน้อยเมื่อเทียบกับความสนใจในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือท่าทีจึงอาจแตกต่างไปจากพรรคก้าวไกลบ้าง กระนั้นต้องยอมรับว่าพรรคก้าวไกลคือความต่อเนื่องจากเส้นทางของพรรคอนาคตใหม่ความสนใจต่อภาคใต้จึงยังคงเดิมไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์จากเพื่อไทยการจำแนกแยกแยะจากพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยต่อก้าวไกลเป็นสายตาเดียวกันกับที่มองอนาคตใหม่คือก้าวไกลอาจเป็นที่รู้จักบ้างในพื้นที่เขตเมืองแต่รับรู้น้อยเป็นอย่างยิ่งในเขตนอกตัวเมือง อย่างไรก็ตามหากมองจากการเคลื่อนไหวของคณะก้าวหน้าความสนใจของพวกเขาที่สืบต่อมาจากอนาคตใหม่อาจเริ่มต้นที่เขตเมืองหรือพื้นที่ที่มีมหาวิทยาลัยวิทยาลัยแต่การเน้นอย่างหนักไปยังพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไม่เคยแปรผันเพราะได้เข้าร่วมผ่านโครงการเศรษฐกิจชุมชนตรงนี้เองอาจเป็นพื้นที่ขยายผลต่อของพรรคก้าวไกลมองในแง่พื้นที่จุดอ่อนของก้าวไกลอาจเพราะเป็นพรรคที่เริ่มต้นมาเพียง3ปีหากนับจากอนาคตใหม่จึงไม่ได้มีคะแนนและความนิยมกว้างขวางอาจไม่สามารถเจาะลงไปในระบบเขตแต่เป้าหมายของก้าวไกลก็เหมือนกับอนาคตใหม่คือวางรากฐานและต้องการเสียงเสริมระบบบัญชีรายชื่อขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์และข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ